มองก็มองวันวัน ในใจก็พลันนึกกลัว กลัวใจกลัวผิดหวังครั้งใหญ่ เป็นความในอึดอัด เก็บมาก็นานนับปี จะทำอย่างไรกับใจนี้ รักเธอแต่เธอไม่รู้ ความรักทำให้โลกสวยงามเนาะ มันอาจจะไม่หอมหวานมาก แต่โลกนี้ ดูสวยงามน่าอยู่ขึ้น เพราะโลกนี้มีความรัก ถ้ามันมีแต่ความเกลียดชัง มันก็ไม่น่าอยู่แล้ว สิ่งที่เลวร้ายที่สุดในโลกก็คือ ความเกลียดชังเบียดเบียนกัน ตราบใดที่มนุษย์ยังเบียดเบียนกันอยู่ โลกนี้มันก็ไม่สวยงาม ไม่อยากจะเล่าเลย เอ้ยเอ้ย เมื่อชีวิตมันเดินไปเนาะ มันสำคัญที่สุดของชีวิตของเราก็คือ Life Need Coach Life Need Coach ในภาษานักขายก็คือ คุณต้องหาไอดอลของคุณให้ได้ แล้วก็เดินทางตามที่ไอดอลพาไป ไอดอลจะพาไปในสิ่งที่คิดว่าดีที่สุด ไอดอลของคุณไม่จำเป็นต้องเป็นคนใกล้ชิดสนิทสนมกับคุณมากมาย แต่เป็นคนที่เขาไปสู่เป้าหมายที่คุณอยากไป เป็นคนที่เขาไปอยู่ในเป้าหมายที่คุณอยากไปได้ บางคนเขาก็อาจจะบอกเคล็ดลับโน่นนี่นั่น บางคนเขาก็อาจจะไม่บอกเคล็ดลับโน่นนี่นั่น ตามเหตุตามปัจจัยไปเนาะ แต่เคล็ดลับในงานออนไลน์ของเรามีให้แล้วทั้งหมดในระบบหลังบ้าน ระบบหลังบ้านอัจฉริยะของ The Icon เลิศเลอหาได้เปรียบ อยากจะล้าว ก็ ถือเป็นความโชคดีของเราเนาะที่เราได้รู้จัก The iCon The iCon พา ใช้พลังทวีในโลกออนไลน์ คนที่รวยมากๆอย่างมาร์คซักเกิลเบิร์ก มาร์คซักเกิลเบิร์กเจ้าของ Facebook ก็ได้ประโยชน์จากพลังทวีในโลกออนไลน์ ตัวนี้มันทำให้ เราประสบความสำเร็จในชีวิตได้ง่ายขึ้น เพราะไอ้ AI อัจฉริยะในระบบออนไลน์อ่ะ มันช่วยเราได้มาก หลายอย่าง มันทำให้เราทำงานครั้งเดียว แต่งานนั้นอ่ะ มันจะไปโผล่ในโลกออนไลน์ เหมือนยักษ์ในตะเกียงวิเศษอ่ะ เป็นร้อยครั้งพันครั้งแสนครั้งหมื่นครั้งล้านครั้ง ถ้าเป็นไวรัลคลิปไวรัล มันก็เป็นเหมือนไวรัสเนาะ มันก็จะเป็น10 ล้านครั้ง100 ล้านครั้งพันล้านครั้ง โอกาสที่จะเกิดไวรัลก็คือ การทำงานที่มีคุณภาพอย่างหนึ่งและเทคนิคที่เราได้ เล่าเรียน มาในระบบอย่างหนึ่ง เหตุผลที่ คนในโลกออนไลน์รวยเร็วก็คือเขาได้ใช้ประโยชน์จากพลังทวีของโลกออนไลน์ พลังทวีของโลกออนไลน์ ตัวที่ดีที่สุดง่ายที่สุด ก็คือ Facebook YouTube TikTok Instagram แม้กระทั่ง Twitter พวกนี้ก็เหมือนเงินเหมือนกัน ถ้าเรารู้จักใช้ให้เป็นประโยชน์มันก็จะเป็นประโยชน์ แต่ ข้อดีของ The iCon ก็คือ ทุกอย่างในความสำเร็จ ทุกอย่างในความสำเร็จในเส้นทางของคุณ Big Boss สร้างไว้ให้หมดแล้ว ไม่เหมือนแบรนด์ เล็กๆข้างนอก บางแบรนด์หรือหลายๆแบรนด์ที่ กว่าคุณจะได้ความรู้ตัวหนึ่ง คุณก็ต้องไปเรียนเพิ่มเสียตังค์กับเขา เขาเป็นทั้งเจ้าของแบรนด์และเป็นทั้งตัวขายคอร์ส Big Boss ของเราบอกว่า Big Boss เราไม่ทำธุรกิจซ้อนธุรกิจ คนที่ประสบความสำเร็จคนที่ ร่ำรวยเร็ว จะเป็นศิษย์พี่ที่มาช่วยสอนศิษย์น้อง เขาเรียกว่ามาแบ่งปัน การแบ่งปันเนาะมันเป็นเกียรติและศักดิ์ศรีของคนที่จะมาแบ่งปัน มันหาไม่ได้ในธุรกิจอื่นๆ ดีใจด้วยที่คุณได้รู้จัก The iCon ดีใจด้วย ที่เราได้เจอกัน สวัสดีดีดีสวัสดีปีใหม่ สวัสดี ดีดี bye bye จะหม่ำกาแฟแล้ว